นั่นน่ะนั่นน่ะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยรู้นะคิดอะไรอยู่โอ้ โอ้นะ มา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  ถอยเลยถอย ถอยเลย ถอย ถอย มานี่มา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  ออกไปได้ไหม วายออกมาไหนวาย ออกมาไหนวาย ออกมาไหนวายเขามาให้ออกวาย เล่นกันทำไมพี่กับน้องนี่ อืม อืมเอาละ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  ซิกดิกซิกดิกกันละ บัว มึงอยู่ซื่อเช่น กูขอเวลาสองนาที ก็มีแห้ง เล่นด้วยกันนะครับ เล่นกัน อืมอืมอืม อืมอยากหยอกเขาละ หลังจากที่ไปกิ้งตอนนี้ตอนนี้อยู่ หน้า อะไรนะ หน้าตะกี้นี่ ไอ้บัวไอ้บัว แบบมึนมากเลยครับ โอ้ยชื่นชื่นไม่ใช่ไปไปน้ำกูไปน้ำบัวกูไปน้ำกูไปน้ำถ้าปล่อยได้สองตัวนี่จะเป็นไง อืมอย่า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 ได้ลองนะจ๊ะ ผมจะลองอยู่สักวันหนึ่ง เฮ้ย จะลองกับเสาลูก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยรู้นะคิดอะไรอยู่โอ้ โอ้นะ ลูกไส้ผู้ใดว่าลม โอ้ ลูกไส้ผู้ใดว่าลม โอ้ โห เฮ้ย นี่นี่กูเตะมึงบัวมึงอย่านักเลงนะ อย่านักเลงนะบัวนะ ค่อยๆย่างลูกนะลมอย่างนี้ลูก เจ็บขานะลูก บัวอย่าไปเล่นบัว เออ เฮ้ยเฮ้ยเออวิ่งไปเลยลูกวิ่งไปเลยพ่อไปตามแล้ววิ่งไปเลยเออวิ่งไปเลยเออไม่เป็นไรครับ เออวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย อย่าแลนออกละกัน เฮ้ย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  มาหนึ่งมามา ออกไม่ได้สมหนัก ออกมาได้ว่าเฮ้ยโต๊ะตังนั่งเล่น อุ้ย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 แม่วะเอาทีนี้ลูกสร้างก่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย มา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  ถอยเลยถอย ถอยเลย ถอย ถอย มานี่มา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  ออกไปได้ไหม ปั๊บ มานี่มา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  เออ ถอยถอยถอยมานี่แล้วคนเก่ง แหมฉลาดอีกมานี่มานี่ มานี่มานี่ เฮ้ยพ่ออุตส่าห์สร้างไว้ไม่ให้ออกนี่ เจ้าคือออกได้วะ เป็น ไปเฮ้ยเออไป เออเออ ไม่อยู่โอ้โหอุ้ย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 โอ้โหถูกใจเขาละ นี่บาเราออกได้ครับ โอ้ นี่กล้วยกล้วยลูกนี่ มานี่มามา กินกล้วยไหมลูก เอานี่ สูงบน อืมเป็นไงวะ เล่นกันสะใจเลย ว่าจะไม่วิ่งตามแล้วได้วิ่งตามอีกนะครับ หืม ดีนะเขายัง ไม่วิ่งหนีเรานะครับช้างบางเชือกนี่ วิ่งหนีเราให้เราวิ่งเราตามจับโอ้รู้ภาษา เล่นกัน ตามภาษาพี่น้องนะ จะเอาเข้าได้ไหมนี่ หมุนปุ้ยอยู่ เฮ้ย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  เอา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  พี่ใหญ่ลืมมาพี่ใหญ่ลืมมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ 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 ยังลุง เอาสำหรับพื้นที่ เฮ้ย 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 โอ้ เห็นแต่ดัก เล่นกันตะไนตะไนตะไน ดูปิงปิงนี่ บัว ชื่นโอ้ยมีแห้งเด้ ได้เล่นกับ ชื่นใจ เรื่อยๆชื่นโอ้ยบัวมึงอย่าเฮ็ดกูแห้งหลาย กูยอมแล้ว มึงจะไปใส่นะ พอเสียคือว่าปล่อยกูแลเล่นน้ำมึงว่ะ ปล่อยไม่ได้ชื่นเองกับตัวดีเลย เฮ้ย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 เห็นพ่อใหญ่ลือเลยโอ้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 แล้วเราสั่งผม โอ้ นั่นน่ะนั่นน่ะ อ่า อืม อืมเออเออเออ ทำไมไม่รีบเจ้าจำจับง่าข่อยนะ ง่าพลอยมีบ่ อืมเนี่ย ถูกใจเขาเลยบัวเออเอออืมอืมอืม อืมอืม ฮ่า เออคือแต่ละ ไปใช้มาได้ไปแต่ตัวหัว เวลา เอฟ ซี มาก็จะอยู่แต่หัวอย่างนี้นะ เฮ้ยหัวติดห้องอีกแล้วมึง บัว หัวมึงจะติดอะไรบัว
รอดรอดรอด
เออเออเออ มีความพยายามอย่าออกอีกนะฮะ เออรอดูช้างดิ้นนะ หัวหลอดออกไปดิ้นตายเลย เฮ้ย เฮ้ยส่งคือเลย อย่างนี้ค่อยปลอดภัยหน่อยนะครับ สำหรับคนที่มาดู สีเบิดสีออกเบิด โอ้นักเลงแท้เนาะโอ้โอ้โอ้ล่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เออเออเออฟาดเอาเลย ไม่ยานหรอก ไม่เคยยานไผ่ นั่นน่ะ ถ้าทำต่ำกว่านี้นี่โตไปเดินออกแน่ครับ อืม เฮ้ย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  เฮ้ยชื่นดิ้น เห็นว่าคลิปนี้ก็อัดอัดไปลงหลังๆนะ ขึ้นมานี่ได้ลุงนี่
ขึ้นมือนี่
อืม
ไอ้คือขึ้นไว้ก็ปกติ
แล้วก็ อีก หลายอย่างอยู่ เออเออเออสีออกเบิด นี่ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้อาจจะไปลงหลังๆนะครับ เอาบังพ่อไปมาลุง